เออพี่ครับที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหมอ่ะ
เออใช่
พี่จ้างผมได้ไหมอ่ะคือผมไม่มีงานทำอ่ะพี่
น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดทำได้เหรอ
โอเคยายมอยเลี้ยงหมีและยายมีเลี้ยงหอยสุญญลีขายหอยและยายมอยขายหมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดแต่ทางกระแพกกับหมอชิดแก้หิดแก้ฝีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูหนูจะเอาหูหมูมาใส่ในหูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่ในหูถ้าจะไปผัดเห็ดจะกลายเป็นเห็ดหูนพลทหารถือปืนแบกปืนไปโบกตึกตกบึกหมูหมึกกุ้งหุ่นอุ่นนึ่งหมึกเลอะเลอะมุงมุงเลอะหมดครึ่งหมูหมึกกุ้งหุ่นอุ่นหุ่นต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันเช้าฟาดผัดฟัดเย็นฟาดฟักผัดแล้วก็ชะโด มี ตาตีตกต้นตาตาลตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงรอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงร้อยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชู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 สีชอบชี้สูชี้สูร้อนชายหลายหีบยกหีบหนีหีบมากมีหีบหนีหนีหีบหีบเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบลายหายเห็นหีบหีบหนีบมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหมีหูหมีเห็นน้องเห็นหมูหันหมูหนีหันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหาย ประมาณนี้พี่
เช็ดโดเออก็ดีนะแต่ว่า คืออย่างนี้เว้ยช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูพากย์แข่งเรือเยอะ
ทำไม อ๋อ
ถ้ามึงพ่นได้นิดนึงเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณา
โอเค Gonna be the one to be the bullet in my do it in my do it like student like the all she sell sea shell or the sea shore but the knee song like a senior ก็จะซีหมอพีเตอร์ pepper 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 and a fig bucker fig ปากซันปากฟิกอาติกฟิกปากคำ basic
โดยตาหนีเหี่ยวหิ้วหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ
basic
ระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะ
โหพี่ basic
ชามเขียวคว่ำชาม
ชามขาวความคำพี่ basic อลีเฮีย
ไอ้เหี้ย
เอออลีเฮียเดี๋ยวไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะผมนี่เล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเดี๋ยวก็ซูเพกเดี๋ยวก็ดูเหล็กอยู่อย่างงี้สลับคำกูเผ็ดภูเก็ตจบที่คูเวตภาคเรือนี่มันคือความหวังผมจะทำตามฝันจะไม่ทำให้ผิดหวังโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนพี่
น้องโอเคป่ะ
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชุกพร่ามไวไปลิ้นนี่ชิ่งเหมือนกับสนุกพางพางเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคางพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชุกโชนพร่ามไวไปลิ้นนี่ชิ่งเหมือนกับสนุกเลย
จ้างน้องนะแต่เดี๋ยวนี้ได้ปะน้องพร้อมแค่ไหนทำงาน
พร้อมบุกผมที่เขาจะพร้อมสุดเขาจะร้อนสุดยังไม่พร้อมหยุดไฟในป่ายังร้อนจุดพร้อมจุดร้อนเงินร้อนหนักร้อนเกิดจะเป็นคนที่มีหนี้พร้อมอย่ามาฉุดจากภาพเรือยาวจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหลุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์ไม่สะดุดไม่ใช่สิบแปดมงกุฎเชื่อจ้างเลยก็จะว่างเลยก็จะคลั่งเลยพี่ไม่จ้างตอนนี้ผมจะกลับไปขายหมดทั้งบ้านเลยให้มันว่างเลยมันไปซากเลยให้ทั้งหมดกลายเป็นลานกว้างเลยพี่ จ้างเลยจ้างเลย
กดดัน
จ้างเลยจ้างเลย
น้องจ้างเลยนะ กดดันสัตว์ เอ่อ อ่ะเสร็จแล้วแม่
โอ้ขอบคุณครับ
ไม่ ได้
ได้ครับ
มาเริ่มงานวันจันทร์
เออคือเรื่องนั้นนะพี่
เรื่องนั้นนะพี่ ผมเป็นวันอังคาร
ผมขอเป็นวันอังคารได้ไหม
ทำไม
คือลิ้นผมไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชุก พร่ำไวไปลิ้นนี่ชิ่งเหมือนกับสนุกปามปามเตียงทางดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคาม
เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
บ้าน
ไปโรงพยาบาล